สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการพลิกล้านเม็ด ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดโนนสว่างนะครับ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานี มีอะไรพิเศษพิเศษนะครับ โดยเฉพาะนี่เลยครับ นี่พร้อมเราจะทำเอ่อพิธีนะครับ จุลกฐินนะครับ แล้วก็มอบให้กับมีวัดทั้งหมดเข้าร่วม 11 วัดด้วยกัน วันนี้นะดีใจมากเลยที่ได้มาร่วมบุญนะครับ ไกลถึงเอ่อจังหวัดอุดรธานี แล้วก็ต้องบอกว่าวัดวาอารามที่นี่แบบมีการพัฒนาปฏิสังขรณ์แล้วก็ผู้คนเลื่อมใสศรัทธากันเยอะนะครับ โดยเฉพาะของดีของพิเศษวันนี้ครับ นี่เลย ตามไปดูกันนี่ อันนี้คือแม่บ้านนะครับ แม่บ้านชาวบ้านที่แบบว่าเป็นคนทออะไรต่างๆ สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีจ้า
คุณยายจะทอตอนกี่โมงครับ
อ่ะเราจะเริ่มกันตอนเที่ยงคืนค่ะ
เที่ยงคืนนะแล้วเราก็ทอดกันอีกวันหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าจุลกฐินมันเป็นประเพณีที่ต้องแบบว่าเฮ็ดวันเดียวค่ะ
เออ คุณยายแต่เขาบอกว่าที่วัดเนี้ย
ค่ะ
มีของดีของเด็ด
อิหยังค่ะ
เขามีแบบว่าทำให้ปังให้มีผัวฝรั่งทำให้รวยทำให้แบบ
ของ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยเขาทำอะไรกันน่ะ
เพิ่นเอิ้นว่าตอกตะกรุดค่ะ
ตอกตะกรุดเป็นยังไงอะคุณยาย
อีหลี เอาขวก็เอาสิริมงคลเข้าตัว จะได้แบบว่าเฮงๆรวยๆ
คุณยาย ครับ ครับ แต่คุณยายดูเหมือนพี่จีนเหมือนกันนะ
บ่แม่นค่ะเพิ่นเรียกว่าเพิ่นเพิ่นเรียกว่ายายวาลิตา
อ๋อลิซ่าลิซ่าพาไปตอกตะกรุดหน่อยสิอยากไปตอกตะกรุดที่วันเนี้ย
เอออีหลีค่ะ ที่วัดนี่มีชื่อชื่อว่าเออวัดโนนสว่างอันนั้นโนนสว่างของหลวงพ่อเจริญ วัดกระเด็นดังเรื่องตอกตะกรุดเป็นสิริมงคล
แล้วคุณยายตอกหรือยัง
เฮ็ดแบบ
คุณยายเคยตอกไหม
นี่เฮ็ดมาซื่อๆเลยค่ะ
โอ้คุณยายก็เพิ่งตอก
สดๆร้อนๆเลยค่ะ
คุณยายพาไปเลย
อันนี้รุ่น limited ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะบ่ค่ะเบิ่งค่ะเนี่ย
ตรงไหน โอ้ ก็จะมีเขียนเลย
ที่ฝังตะกรุดค่ะทองคำทองคำแท้บ่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ฝังเป็นแบบตะกั่วตะกั่วอะไร
บัตร บ่แม่นค่ะสองหมื่นเจ็ดค่ะ
คนคนเขานั่งต่อคิวฝังกันอยู่เต็มเลย
อันเชิญค่ะเชิญค่ะ
ตามมามุมนี้มุมนี้ มามุมนี้ครับ
คุณเรียกบอกพี่เอากระเป๋าจระเข้มาด้วยก็จะให้รู้จักกันเหมือนได้ทำ
นี่ จะมีต่างๆว่าสรรพคุณอะไรบ้าง
PR กัน เออ
นี่เมตตามหานิยมก็มีเนาะ
เออพี่ไง ที่
หรือว่าจะเอาแบบว่า
ที่เป็นเจ้าของมิสเอิร์ธอ่ะ
คนรักคนหลง
เขามาด้วยพวกเนี้ย
แต่อันเนี้ยไปเอาผัวฝรั่ง
ไม่
เจ็ดร้อยบาทได้ผัวฝรั่ง
เขามีงานตลอด เขามีงานตลอดอ่ะ
เนี่ย เน้นต่างชาติแต่ได้ทุกประเทศ
เขาเอาเป๋าจระเข้มาเออ
อันนี้น่าได้นะ
เขามีงานตลอดเขาเปิดตัวตลอด
อันนี้ไหม ตัณหาสามกรรมคุณห้าอันนี้ช่วยอะไรคะคุณยาย
ก็บอกว่า ก็คือพี่เนี่ยเดี๋ยวว่า
ความรักค่ะ
ความรัก
การให้ก็เหมือนกับว่า
อันนี้ถ้ามีผัวผัวก็ฮักอยู่ค่ะ
ตะกรุดก็คือพี่
สา
ถ้า
ต้องจ่าย
ริกา
บ่มีผัวสาริกานี่ก็
สาริกาป้อนเหยื่อ
คนอื่นเราต้องจ่าย
เรื่องเว้าค่ะ
ว้าว
อีหลีค่ะ
แต่ทีนี้ก็เหมือนกับว่าให้ยา
เว้าจั่งใดก็คนฮักคน
อ๋อพูดเรื่อง
จ่าย
หลงอีหลี
พูด
เว็บสองเว็บอะช่วย
ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดอันนี้นะคะ
วัดไปก่อนแค่นั้นแหละ
ดอกละหมื่นเนี่ยล่ะ
แล้วละมือนี้ limited ค่ะ
แต่กล้องอะก็คือมีกระเป๋าคนละสองเว็บ
อืม
Limited Edition
สองทีแต่พรุ่งนี้ก็เหมือน
อีหลีค่ะ
ลงแค่เว็บสองเว็บหรือเว็บเดียวก็ได้
อ๋อคุณพี่คุณพี่เอาช่องอะไรครับ สี่กับเจ็ดเขาเอาอะไร
เพราะพรุ่งนี้มันจะมีดาราจีน
อ๋อเขาเอาหัวใจเศรษฐี
มาเยอะเราจะได้
แล้วก็
อืม
ได้ข่าวด้วยไง
เจ็ดเขาเอาอะไรสาริกาคู่
เป็นการบอกบุญ
วิอัน
อืม
จะได้แบบหลั่งไหลมาแบบ
นี้เสน่ห์ในการพูดนะพิธีกรนักร้องหมอลำ
นักร้องนี่ไง เออ
ห้า
สร้างวัดมาทำบุญให้เขารู้จัก
สวัสดิกาคู่ไง
อ๋อ
วัด
ห้าร้อยบาทค่ะ
กันแล้วพรุ่งนี้ก็
ฝังค่ะ ไปลุ้นกันว่าจะเลือกแบบไหนตามมา
และราคามันต่างกันตรงไหนรู้บอ
เด็กร้องเพลง งานน่ะใหญ่มาก
ตรงไหนคะ
ฮูบอ มันต่างกันตรงน้ำหนักท้องค่ะ
โรงทานเพียบเลยแล้วก็
ถ้าคาถาเยอะท้องก็ยาว
อลังการพรุ่งนี้
ถ้าคาถาคาถาหน่อยท้องมันก็สั้น
งานใหญ่มากไม่มามาอยู่วัด
โอ
เออ
อื้ ม
แล้วแค่นั้นแหละบอก
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่วัดโนนสว่างมา เรียกว่าทำพิธีกรรมที่เป็นสุดยอดนะครับ ของที่วัดนี้คือทุกคนมาต้องมาทำกัน
อือหือ
ก็คือมาฝังตะกรุดคืออะไรครับพี่ปุ๋ย
ตะกรุดนี้เสริมหนึ่งเสริมดวงเสริมราศีเสริมบารมี แล้วก็เสริมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่แบบว่า ให้เป็นสิริมงคลกับตัว เขาบอกว่าถ้าเป็นพระก็ยังห้อยคอบางทียังหลงลืม แต่ถ้าเป็นตะกรุดเนี่ยติดตัวไปตลอดทุกภพทุกชาติฉะนั้นแล้วสิริมงคลจะอยู่ติดกับตัวเราไปตลอดทุกภพทุกชาติไม่สูญหายค่ะไปกับจิตและวิญญาณนี่แหละค่ะเตรียมตัวเลย
เลิศ พี่ปุ๋ยเคยมาฝังแล้ว อ๋อพี่ปุ๋ยฝังมากี่นานแล้วครับเป็นปียัง
โอ้เป็นปีแล้วค่ะ
ถึงว่างานชุกงานปังปุริเย่มาก
นั่นไง แล้วก็สวยขึ้นสาวขึ้น แล้วก็จะดูดีมีบารมี มีออร่า หน้าออเล่าค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือเออเจ้าภาพใหญ่นะคะ ที่พามาเรารู้จัก
เจ้าแม่ใหญ่ค่ะ
นี่ก็คือคุณไฮโซผิงนะคะ
อันนี้
ไม่ใช่ คือวันนี้เรามามางานทอดกฐินพี่โก้ ก็คือจริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ย คือเราเรามางานทอดกฐินเนาะที่วัดวัดโนนสว่างหลวงพ่อ
อือฮึวัดโนนสว่าง
เออ
เจริญพาดารามาร่วมกันก็เป็นวัดที่เรามาทำกฐินร่วมกันเป็นวัดของดารา
ค่ะ เราก็เป็นเจ้าภาพด้วยแล้ว
มา
อืม
เราก็มีเออด้วยแรงศรัทธานะคะหลวงพ่อเจริญของเรานะคะเราก็เลยมาเดิมทีเดียวเป็นแผ่นเอาขอดูแผ่นหน่อยค่ะท่านขาอันนี้พี่นุกนะคะ
ไม่ม้วนแล้ว แผ่นเล็กๆอ่ะเลยต้องตัด
เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ
ต้องมานั่งตัดเป็นตาราง
หนึ่ง หนึ่งแผ่นแบบนี้ อันนี้นะคะขอขออนุญาตนะคะ
อ๋อ
หยิบให้ดูนะคะนะคะ ในนี้จะเขียนอักขระนะคะ โดยพระอาจารย์นะคะหลวงพ่อเจริญจะเขียนอักขระไว้ ตอนนี้จะเห็นเป็นแนวเส้นเห็นไหมคะ เราก็จะจับเป็นแนวเส้นเส้นเส้น แล้วหนึ่งเส้นก็คือหนึ่งมาม้วนเป็นหนึ่งตะกรุด เมื่อหนึ่งตะกรุดทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะรวมตัวอันนี้เป็นแบบว่าโอ้โหบรรดาแบบว่าสิริมงคลทั้งหลายแหล่ที่จะเข้าไป แล้วก็จะม้วนเป็นก้อนเล็กๆนะคะเป็นม้วนเล็กๆ เข้าไปสู่ในตัวร่างกายเรา อันนี้คือทองคำแท้นะคะทองคำแท้ที่ตอนนี้บาทละสองหมื่นแปดนะคะ
โอ้ และอันนี้ก็คือของน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ที่ม้วนเสร็จแล้วเอามาดูค่ะที่ม้วนเสร็จแล้ว
อัน อันนี้เป็นเป็นเวอร์ชันอะไรครับคุณผิง
อาหารอันนี้นะคะ ที่ม้วนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นก้อนตะกรุดแบบนี้
อันเนี้ยก็คือจริง ๆ แล้วเนี่ย คือถ้ามาฝังตะกรุดก็จะมีรายการให้เลือกด้านหลังแล้วก็หยอดตู้เลย
อือฮึ นี่ค่ะ
อ๋อ
หยอดตู้เลยแล้วก็ทิป
ก็มีห้าร้อยบาทเจ็ดร้อยบาทพันบาท
แล้วก็จะมีกล่องทิปน้ำใจสำหรับคนฝังคือพี่ทิปนุกเรานี้เองที่ฝังประจำให้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือใครฝังเนี่ยก็หยอดตู้เลยตามตามราคาทำบุญ แต่อันเนี้ยมันก็เหมือนกับ
Okay.
Hermès อะพี่โก้เขาเรียกว่า special order
อืม ฝั่งตรงไหนครับ
เดี๋ยวฝังในรูจมูกเลยค่ะ
โอเค
ไม่อะอันนี้เดี๋ยวฝังแขน
ฝังใต้ท้อง
ฝังใต้แขน
ช่องแขน
แขน
ครั้งแรกในชีวิตไหมอะ
ครั้งแรก
ตื่นเต้นไหมอะ
ตื่นเต้นเขาไม่รู้ว่าจะเจ็บไหมยังบอกพี่ก็เลยบอกว่า ขอเบากว่าฉีดวัคซีนนะคะ
แต่จริง
อันนี้
ๆ อันนี้เจ็บ
Limited Edition จะครบหมดทั้งหมดเลยจากหน้าจอบนนี้นะคะ เรื่องราวทั้งหมดนะฮะ
ต้องต้องคนอ้วนไหมถึงจะไม่เจ็บเกี่ยวไหมพี่ แล้วนี่ต้องต้องเช็ดอะไรก่อนไหม
เดี๋ยวเขาไปแช่แอลกอฮอล์
เดี๋ยวเขาจัดการอ่ะ
อ๋อ
ล้างหม้อก่อน
อ๋อต้อง
เอาล้างหม้อก่อน
ล้างหม้ออ๋อต้องฆ่าเชื้อก่อน
ฆ่าเชื้อแล้วก็ต้มแช่แอลกอฮอล์ทุกอย่าง
โอเค อ๋อ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพิธีการฝังตะกรุดกันว่าเป็นไง
Feel the vibes. Let's start a party. My way to the stars, want to fly.
อ๋อก็คือหนึ่ง
ยังมีอยู่รออยู่
หนึ่งเส้นก็คือเป็นหนึ่งเส้นเล็ก ๆ อย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เอามาม้วน อ๋ออันนี้ก็จะซอยด้วยสามเส้น
มันให้เล็กที่สุด
อืมแล้วจะทำการม้วนต่อ ใช้เข็มเนาะก็เป็นงานละเอียดนะเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องมีสมาธิด้วย พี่ทำมากี่ปีแล้วครับพี่นก
ก็เพิ่งสึกมาสี่ห้าปีเนี่ย
อ๋อทำมาช่วงสี่ห้าปีนี้เนาะ
เพิ่งสึกเพิ่งสึก
วิชานี้แบบใครเป็นคนสอนนะครับพี่
ก็หลวงพ่อนี่แหละ
หลวงพ่อเนาะ ก็คือแบบแนะนำสอนกันรุ่นต่อรุ่น อืม
อันนี้มันอันนี้ยังไม่
โหแบบเล็กกระจี๊ดเดียว
มัน มันยังไม่เข้าไป มันต้องแน่นกว่านี้ นี่มันยังไม่แน่นมันยัง
อ่ะเจ๊มาม้วนเองเลยดีกว่ามา
มันจะเหลืออยู่ที่พี่เนี่ยอีกอีกสองดอก
อันนี้คือเสร็จแล้วจะเหลือเท่าไหร่พี่ จากแผ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยแผ่นยาวๆอย่างเงี้ย
อ๋อได้นึกว่าพี่ก้อง มีนี่ไง
จะเหลือแค่นี้เอง
ก็มีนี่ไง
ตะกรุดเล็กๆเนี่ยเป็น
มันต้องทำให้เล็กที่สุด
ก็พี่เหลือมีเดี๋ยว
ทองคำ
เห็นยัง
นะต้องนับก่อน
เนี่ย
เพราะว่าเป็นของที่เขาสั่งกันไว้ไงแล้ว
เออ เลิศ
ส่วนน้อยนั่นเนี่ยที่หลวงพ่อจะเขียนดอก
อันนี้เป็นดอกพิเศษเลยเนาะ มันเล็กกระจิ๊ดเดียวเองอะ
นั่งดูหลวงพ่อ
แล้วก็จุ่มไปในแอลกอฮอล์ก่อน
เอาแขนจุ่มก่อนฆ่าเชื้อพี่โก้
โอ้ย เอาแขนเอาแขนจุ่มลงไปในหม้อเหรอคะ
เออแขนลวกก่อน
ถ้าเกิดเอาก็
ต้องทำยังไงคะ
มานั่งนี่ครับ
นั่งตรงนี้อ่ะ
ถ้าเอาจะได้สอดเข้าไปสองอันในที่เดียวเลย
อ่ะจินตลาหลบเอาเมตตามหานิยมพอละ เราไม่ได้ฝักใฝ่
Okay.
สาริกา
เหมือนพี่ปุ๋ย
<laughs>
ใช่ เหยียบเท้าออกทางนี้
นั่งตามสบายเลย
We're going to reach the sky, feel the vibes.
โอ้เข้ายังพี่
ยังไม่ได้ใส่
ยังไม่ได้สอด
อ๋อเหรอ ไม่กล้ามองอ่ะ
Want to fly, fly with you, babe.
เราก็ทำการแบบว่าฝังตะกรุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลย ไม่เจ็บเลย
เพิ่มสิริมงคลให้กับตัวเอง
ไม่เจ็บเลย
โอเคค่ะ
นะอุ้ยทำไมคุณยายดูสวยจังเลยนึกว่าแบบว่าลิซ่า มากับใครคะลูกสาว
มากับน้องอ้อยค่ะ
น้องอ้อยนะคะน้องอ้อยคนดังในโลกโซเชียลเนาะก็เป็นว่าใครที่แบบอยากจะเรียนรู้อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันก็คงจะมีในโซเชียลให้ติดตามกันเนาะที่วัดโนนสว่างครับหลวงพ่อเจริญ
น้องอ้อย ใช่ค่ะ
นะวันนี้ขอบคุณพี่ปุ๋ยนิทัศน์มากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ที่แบบว่าพาเราเนี่ยมามูเตกันถึงอุดรธานีนะคะ
แดนนี้ขอบอกเลย
ขอบคุณคุณนายผิงด้วยนะคะด้วยค่ะไฮโซผิงค่ะ
ค่ะ อันนี้ตัวแม
ประธานกฐินค่ะใหญ่ค่ะ
่
ไม่มีคุณนายผิงแล้วก็มาไม่ถึงที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะวันนี้ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็กดสับตะไคร้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่ากดแช่นะคะ กดแช่มือเป็นตะคริวนะคะนิ้วล็อกค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้ลิซ่ากับจินตลาก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
My way to the stars, want to fly, fly with you, babe. We're going to reach the sky, feel the vibes. Let's start a party.